สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่หญิงก็จะพาไปทำเนื้อตุ๋นสมุนไพรนะคะ สูตรของแม่หญิงเองนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ เอาหอมนะคะ มาบุบๆนิดนึงนี่นะคะ นี่นะคะ นี่เป็นกระเทียมมาบุบ เราก็หั่นตะไคร้เป็นชิ้นนะคะ เอาตามที่ตัวเองชอบเลยนะคะ สำหรับแม่หญิงชอบชิ้นประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปเพิ่มความหอมอีกนะคะ ก็จะมีตะไคร้ที่มีใบ ต่อไปนะคะ ใบมะกรูดแม่หญิงก็จะฉีกอย่างนี้นะคะ
นี่ก็จะเป็นสมุนไพรที่เราต้องใช้นะคะ มีพริกไทย มีข่าแก่ มีหัวหอม มีกระเทียม แล้วก็หัวหอมใหญ่นะคะ มีตะไคร้ มีใบด้วยนะคะแล้วก็เป็นใบมะกรูดนะคะ
ต่อไปจะเป็นใบมะ
นี่ก็เป็นเกลือค่ะ ต่อไปนะคะ แล้วก็ก่อไฟค่ะ เราจะตุ๋นเตาถ่านกันนะคะ ก่อไฟค่ะ ไฟก็เริ่มแล้วค่ะ เราตั้งหม้อดินเผานะคะ นี่เป็นหม้อดินเผานำจากญี่ปุ่นนะคะ ใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะ
อันดับแรกนะคะ เราก็เทเกลือที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกระเทียมกลีบนะคะ ประมาณ5หัวนะคะ แล้วก็หัวหอมใหญ่1หัวนะคะ ต่อไปจะเป็นข่านะคะ ข่าแก่นะคะ จะเพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็จะเป็นตะไคร้ที่หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้ที่มีใบนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ อ๋อ ใบมะกรูดนี้เราเอาไว้ทำตอนสุดท้ายนะคะ ตอนที่เราตุ๋นเนื้อใกล้จะสุกแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็น พริกไทยเม็ดนะคะโรยลงไปนะคะโรยลงไปเลยค่ะ โรยลงไปนะคะ นี่ก็จะเป็นหอมแดงนะคะเราเตรียมไว้ประมาณ แม่หญิงเตรียมไว้ประมาณ5หัวนะคะ หอมแดงที่บุบแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็ปิดฝานะคะทำการปิดฝาให้หม้อมันเดือดก่อนนะคะแล้วเราค่อยเอา เนื้อมาใส่นะคะ อันดับแรกนะคะเนื้อที่เราจะตุ๋นลงเขียงนะคะ สุดยอดเลยค่ะแล้วก็แล่ หั่นก่อนนะคะ สุดยอดเลยไหมนะคะ เหมือนเขียงหั่นนี่มันจะเล็กไปหรือเปล่านะคะไม่รู้นะคะนี่เราก็วางไว้ก่อนนะคะ เนื้อสวยมากค่ะสด สุดยอดเลยค่ะสุดยอดเลยค่ะ ชิ้นใหญ่พอๆคำเลยค่ะ สำหรับ เนื้อตุ๋นของเรานะคะเนื้อตุ๋นแบบบ้านๆนะคะสไตล์แม่หญิงค่ะ
แม่
โอ้น้ำเดือดแล้วนะคะค่ะนี่เราหั่นนะคะ นี่นะคะโอ้ นี่เลยนะคะ เขาก็เอาใส่ในหม้อนะคะน้ำต้มเดือดแล้วนี่นะนี่ผู้ช่วยของเรานะคะมือเล็กๆนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ โอ้ นี่เราตุ๋นเนื้อให้คุณพ่อนะคะคุณพ่อน้องเขื่อน กินนะคะ การเล่นด้วยนะคะ หอมสมุนไพรมากเลยค่ะ
หาที่มือพาแม่เลยนะคะ
หอมมากเลยค่ะ โอเคค่ะ เอาแล้วนะคะ สุดยอดค่ะแล้วเรามาดูอีกนะคะ ผ่านไป2ชั่วโมงนะคะ เปิดดูหม้อกันนะคะ อยากจะบอกว่าหอมมากเลยค่ะหอมสมุนไพรอันนี้เราถึงขั้นตอนใส่ใบมะกรูดแล้วนะคะใส่ลงไปค่ะ ชิมเบิ้งนะคะชิมเบิ้งชิมเบิ้งนะคะ เอาตุ๋นอีก30นาทีนะคะ เปิดชิมอีกนะคะ
โออิชิ
มันอร่อยจริงๆค่ะใส่แค่เกลือนะคะ นี่นะคะหน้าตาที่เราตุ๋นประมาณ2ชั่วโมงครึ่งค่ะ ตักใส่ถ้วยนะคะตักใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็โรยผักชีหอมผักหอมที่เราหั่นไว้บีบมะนาวใส่แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบแต่คุณสามีของแม่หญิงนะคะเขาจะใส่แค่เกลือกับมะนาวแค่นั้นนะคะไปแล้วนะคะ